ครับวันนี้จะมาแนะนำการคืนค่าโรงงานของมือถือ iPhone นะครับ iOS ล่าสุดนะครับแบบไม่ติด Apple ID กัน ในการที่เราจะคืนค่าโรงงานแบบไม่ติด Apple ID หรือไม่ถามหาเลยเนี่ย เราจะต้องไปที่ตั้งค่านะครับ เพื่อไปทำการลงชื่อออกก่อนนะครับ เพราะว่ามือถือ iPhone ทุกรุ่นเนี่ย มันจะมี Apple ID ใช่ไหมที่เราใส่เพื่อทำการโหลดพวกแอปจาก App Store นะครับ ขั้นแรกเลยให้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่า Apple ID เนี่ยมันผูกกับ iCloud นะครับ วิธีการก็คือกดเข้าไปตรงชื่อผู้ใช้ครับ ด้านบนเนี่ยด้านบนสุด แล้วทำการลงชื่อออกโดยการใส่รหัสนะครับ จากนั้นก็ออกได้ พอออกเสร็จทีนี้นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่าแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ มันจะมีนะครับถ่ายโอนข้อมูลรีเซ็ตเนี่ยนะครับ ถ่ายโอนข้อมูลกับรีเซ็ต พอเรากดเข้ามาปุ๊บมันจะมีคำว่ารีเซ็ตครับเห็นไหมหรือลบข้อมูลนะครับ ทีนี้เราลองดูคำว่ารีเซ็ตก่อน การรีเซ็ตพวกนี้ไม่ใช่การล้างเครื่องนะครับ มันจะเป็นรีเซ็ตแต่ละอย่างไปนะครับรีเซ็ตการตั้งค่ารีเซ็ตเครือข่าย แต่ถ้าเราจะล้างเครื่องเราต้องกดตัวล่างสุด ลบข้อมูล iPhone เครื่องนี้นี่ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ iOS มันเปลี่ยนใช่ไหมรูปแบบการรีเซ็ตมันจะเปลี่ยนแล้วครับ การล้างเครื่องจะเปลี่ยน พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะทำการลบแอปทั้งหมดนะ ก็เราก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ แบบนี้พอกดดำเนินการต่อนะครับ มือถือ iPhone ก็จะเข้าสู่หน้านี้มันจะทำการล้างระบบของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ข้อมูลในตัวเครื่องจะหายหมดนะครับ ดังนั้นในการที่เราจะทำตรงนี้เราจะต้องทำการสำรองข้อมูลก่อน แต่ส่วนใหญ่ iPhone เนี่ยมันจะมีข้อมูลอยู่ใน iCloud อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเอาเครื่องนี้ให้คนอื่นใช้นะครับ หรือต้องการรีเซ็ตเนี่ย เวลาเราเข้า iCloud หรือ Apple ID ตัวเก่าเนี่ย มันก็จะข้อมูลก็จะกลับมาเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของ iPhone ทีนี้นะครับ แต่ว่าพวกแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็น LINE นี่ต้องโหลดใหม่นะครับ พวกนี้ การทำแบบนี้จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ประมาณสัก 10 นาทีกว่านะ ก็ให้ท่านทำการชาร์จแบตให้อย่างน้อยสัก 50% ขึ้นไปอะครับ ก่อนที่จะมาทำแบบนี้นะ เพราะว่าในช่วงที่มันรีเซ็ตเนี่ย มันจะใช้พลังงานของแบตเตอรี่เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ก็รอปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆครับ หลังจากมันรีเซ็ตตัวเองหรือล้างเครื่องจนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาเป็นหน้าเริ่มแรกเหมือนกับเราแกะกล่องเลยนะครับ หน้ายินดีต้อนรับหน้าสวัสดีอ่ะนะครับ เราจะต้องไปทำการเซตค่าใหม่ ถ้าท่านไปสั่งแบบไม่ลงชื่อออกเนี่ยนะครับ มือถือของท่านจะต้องไปยืนยัน Apple ID ถือว่ายุ่งยากมากนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวรอให้มือถือเครื่องนี้ครับ มันทำการรีเซ็ตขึ้นมาเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันทีนี้นะครับ วิธีการตั้งค่ายังไงให้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเป็นขั้นตอนแบบละเอียดไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตัดมานะครับ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน เนี่ยครับ พอเราเปิดขึ้นมาหน้าแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นโซนของประเทศนะครับ ถ้าเราอยู่ไทยก็เลือกไทยครับ ภูมิภาคก็ต้องเลือกเป็นไทยนะ ภูมิภาคนี่จะเป็นของโซนของเวลานะครับ ถ้าเราไปเลือกของประเทศอื่นเนี่ย เวลาจะไม่ตรงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กดตรงนี้ครับ ตั้งค่าด้วยตัวเอง เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะตั้งค่าผ่านโปรแกรม iTunes ไหม หรือตั้งค่าผ่าน Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็นตั้งค่าผ่าน Wi-Fi นะครับ รอให้มือถือเนี่ยมันดึง Wi-Fi ขึ้นมารอสักครู่นะครับ เนี่ยพอมันดึงขึ้นมาเราก็สามารถเชื่อมต่อได้ ผมก็ใช้มือถือที่กำลังอัดอยู่ตัวนี้ครับ ปล่อย Wi-Fi ให้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วมันจะทำการเช็คนะครับว่า iPhone เครื่องนี้ติด Apple ID ไหมนะครับ หลายท่านจะเจอปัญหาตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเช็คไม่ผ่านเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอนะครับ แต่ถ้าเราไปลบ ลงชื่อออกเรียบร้อยเนี่ยจะไม่ติดปัญหานะครับ แต่ถ้าท่านไหนยังล้างเครื่องแบบยังใส่ iCloud หรือ Apple ID อยู่เนี่ยนะครับ เวลาเช็คบางทีอาจจะติดปัญหาตรงนี้เนี่ยครับ พอมันเช็คได้ก็กดตรงนี้ครับดำเนินการต่อไป เขาจะให้เราตั้ง Touch ID คือ สแกนลายนิ้วมือตั้งไหม ถ้าไม่ตั้งก็ผ่านไปก่อน นะครับ ตั้งไม่ใช้ รหัสใส่ไหม ถ้าไม่ใส่ก็ดำเนินการตัวเลือกครับ เลือกไม่ใช้รหัสแบบนี้ พวกแอปและข้อมูลนะครับ ถ้าเรายังไม่ติดตั้งก็จะกู้คืนไหม ถ้าไม่กู้คืนเราก็เลือกไม่ใช้ครับ เนี่ยครับ ต่อมา Apple ID เห็นไหม บางท่านมาเจอตรงนี้ไปต่อไม่เป็นครับ กดตรงไหน กดตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกตั้งค่าการภายหลัง ตั้งค่าภายหลังแบบนี้นะครับ มันจะข้าม Apple ID ตัวนี้เห็นไหม ก็คือเราลงชื่อออกไปแล้วมันจะไม่ถามหานะ แต่ถ้าไม่ลงชื่อออกเนี่ย มันจะกดข้ามไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ หลังจากข้ามได้ มันก็กดถัดไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ โอเค ถ้าเครื่องติดรหัสแล้วมาทำการ แฟลช iOS ใหม่ จะมาติดอยู่ตรง Apple ID นะครับ ไม่ใช่ว่าเราแฟลช iOS ใหม่แล้วเราจะใช้งานได้เลยแบบง่ายๆไม่ได้นะ iPhone กับ iPad เนี่ย นะครับ ดังนั้นใครที่ซื้อ iPhone iPad มาท่านจะต้องทำการจำ Apple ID ให้ได้นะครับ หรือเขียนไว้อย่างชัดเจนนะ เก็บไว้ หลายท่านนะเจอปัญหาทักมาถามนะครับ พี่ มือถือผมติดรหัสแล้วผม ลง iOS ใหม่ พอดีเปิดขึ้นมาแล้วติด Apple ID แก้ได้ไหม อันนั้นยากนะครับ ยากมากนะครับ ถ้ามีใบซื้อขายติดต่อที่ศูนย์ครับ เพื่อให้เขาช่วยปลดให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องคนอื่นที่ไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลยเนี่ย อันนี้ยากครับ ส่วนใหญ่จะกลายเป็นอะไรไป นะครับ เพราะว่าค่าทำแก้เนี่ย บางทีช่างเขาอาจจะเปลี่ยนโอ้หลายอย่างเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ โอเคครับ